สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเกดน้องกาย
ค่ะวันนี้นะคะ
มีจังหวะเลย
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเมืองโยโกฮาม่ากันค่ะ
ไปไหนคะ โอ้ยไปจากโตเกียวไปโยโกฮาม่าก็แพงสิคะ
ใช่แต่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเป็นห่วงเลย เพราะว่าเรามีนี่บัตรเบง JR Rail Pass ที่เราเปิดไว้ทั้งหมด 7 วัน แล้วก็แบบสามารถขึ้นแบบบุฟเฟ่ได้เลยทั้งชินคันเซ็นทั้งขึ้นรถไฟ JR
อ๋อจะไปไหนมาไหนได้หมดเลยเหรอฮะ
ได้เลยค่ะ
โอ้ดีจังเลยนะคะ
ก็เลยแบบทำให้เราแบบว่า เฮ้ย เดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้ไปโผล่อีกเมืองหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็ได
อ๋อ้ถ้าใครสนใจแบบนี้จองได้ที่ไหนยังไงคะ
อะ ใช่ก็จองได้ที่เว็บ Klook ได้เลยค่ะง่ายๆ
อ๋อแอปพลิเคชัน Klook แล้วได้เว็บไซต์ klook.com ก็ได้นะคะ
ใช่แล้ว
โอเคเดี๋ยวเราไปเที่ยวโยโกฮาม่ากันนะ ไปทำอะไรดีฮะโยโกฮาม่า
ไปเล่นมีถ้วย
ประดิษฐ์อะไรนะ
ไปทำบะหมี่ถ้วย
บะหมี่ถ้วยค่ะอ๋อ
แล้วก็ไปกินราเมง museum ค่ะ
เฮ้ยป้าอยากกินฝีมือกายอ่ะ ไม่ได้ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
หนู
เฮ้ยไม่อยากกินแล้วของกายต้องเค็มแน่นอนเลย รถไฟมี2ชั้นด้วยอ่ะฮะ
แล้วนั่งชั้นไหน
รถไฟมี2 ชั้นเอาชั้น2ไหมฮะ เอาไหมเอาชั้นลายกาย
สอง
เอาชั้น2ค่ะมาม่าเอาชั้น2นะฮะ
ได้ค่ะ
ไปเลย มาม่าสรุปแล้วคืออะไรคะ
ไม่รู้
คือเราขึ้นผิดมั้งคะขึ้นผิดโบกี้
ขึ้นผิดโบกี้
ตรงนี้เนี่ยต้องจองมาล่วงหน้าแล้วอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
ใช่เป็น
เพราะฉะนั้นเราก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่มีที่นั่ง
ใช่เพราะเมื่อกี้เราจะเดินไปตู้ตรงนู้นก็ไม่ได้ด้วย
ล็อกอีกต่างหากอ่ะเราก็ยืนแถวนี้
ยืนนี่แหละเดี๋ยวสถานีต่อไปเราโดดลงแล้วไปวิ่งขึ้นได้ไหม
ไม่ได้หรอกค่ะป๊าป๊า อ๋อโดดไปลงไปข้างล่างแล้วก็ไปบินวนอ๋อมาม่านี่มีวางแผนนะฮะ
โดดลงแล้ววิ่งไปข้างหลัง
ตอนนี้เราจะทำกลยุทธ์ของแม่แอน <laughs> คือโดยการอะไรคะ
จูงมือกันจูง
ลงไปก่อน
ลงแล้ววิ่งไปข้างหลัง
ลงแล้ววิ่งไปทางนู้น
วิ่งนะฮะไม่ใช่กลิ้งนะอย่ากลิ้งลงมา <laughs> ไป ดูดิจะสำเร็จไหม
วิ่งลงไป
ขบวนนี้ ไป เรามาถูกต้องขบวนแล้วนะคะเนี่ย
ตลก
<laughs> ทุลักทุเลนิดนึง
คือถ้าเมื่อกี้มันมีประตู
ไม่เคยนั่งรถไฟแบบนี้
ถ้ามันมีประตูเปิดให้ก็โอ
โอเคค่ะโอเคแหละวันนี้ตอนนี้เราก็ถูกต้องแล้วค่ะ
เราก็ว่าทำไมตู้มันหรูจัง
นี่ค่ะมีอะไรคะเนี่ยมาม่า
มีเรือด้วยอ่ะเรือโจรสลัดเลยอ่ะ
เรือโจรสลัดกับ อะไรอ่ะกับชิงช้าสวรรค์ยักษ์เหรอ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเรากำลังจะไปตรงชิงช้าสวรรค์
นั่นแหละเดี๋ยวจะไปตรงนั้นแหละ อะไรกายอะไรมาโชว์เฮ้ย
มีเทศกาล
สัตว์เลี้ยงอะฮะอะไรฮะเฮ้ยมีด้วงอะน่ากลัวอันตรายอันตรายไหม
หนูเคย
หนูเคย
ด้วงเกาะคอแล้ว
อ๋อเหรอแล้วเป็นไง
ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เจ้าของโรงแรมทิ้งลงไปจากที่สูง
เหรอ
แล้วเป็นไง ตาย
ตายนอนเง่งเง่ง
โอ้ย เห็นไหมคะไปปลายทางนี่ มีสวนสนุกด้วยโอ้ยตั้งแบบว่าจะหัวทิ่มเลยนะน่ะรถไฟ โอ้หน้ามันมากดูใกล้ๆแล้วค่ะตอนนี้รถไฟเริ่มหมุนแล้ว โอ้ โอ้ โอ้จะยกแล้วค่ะยกแล้ว เฮ้ยมันน่าสนุกดีนะอย่างเงี้ยมันตีลังกาเลยป่ะ ถูกป่ะ เออมันตั้งปุ๊บมันก็ต้องตีลังกาดิ โอ้โห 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 เป็นไง ไม่เอาเอาไหม ไม่เอา เอาไหมไม่เอาอีกอันนี้นะค่าเล่นเท่าไหร่นะมา 600 เยนค่ะ200 บาท โอ้
ความ
คือจริงๆเพราะมันไม่ฉากหรือมันจะฉาก
ไม่ฉาก
อ๋อ โหแต่ว่ามันก็เกือบตีลังกาเหมือนกันนะอย่างเงี้ย
เพราะว่ามัน
โอ้ยมันตีลังกาวะเนี่ยฮะ เออ สุดยอดเลยสนุกดีเหมือนกันนะแค่มองก็โอเคละ
แต่แรงมันทำให้เราติดอยู่
แรงนี้จุดศูนย์กลางค่ะไป เจออะไรฮะ ฮะ
เจอสนุก
เอ้ยมีหิมะมีอะไรข้างในฮะบ้างมะ
ไม่รู้ไม่เห็นมีเขียนอะไร
อ๋อนี่เป็นมิวเซียมเฉยๆนะคะเนี่ยมาซื้อตั๋วแล้วค่ะ ได้ตั๋วมาแล้วค่ะคนละ 500นะ
จะบอกว่าสวนสนุกโยโกฮาม่าคอสโมเวิลด์เนี่ยดีนะเพราะว่ามันเป็น
แยกเป็นอย่างๆไป
ไม่มีค่าเข้าอ่ะคือมาก็จ่ายเป็นอย่างๆ
อยากจะเล่น เตาตามที่จะจ่ายตามที่เล่นว่ากันเถอะอ่ะไปเลย
แปลว่าคือพ่อแม่มาก็โอเค
โอเคค่ะ -31 องศาเหรอ
Please don't touch anything.
ว้าว อ๋อโอเค don't touch anything ห้ามจับนะกายได้ยินมั้ยโอเค ไปเข้าไปดูเฉยๆ ไปดูเฉยๆโอ้เย็นเลยค่ะเข้ามาถึง เป็นไง มีอะไรฮะ โอ้หนาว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 ไหม ฮะ
คือเรายังเหงื่อชุ่มอยู่
อะไร นี่ตัวอะไรฮะดูสิ
นี่มีปลาอะไรเนี่ยมีปลาจริงด้วย
ปลาอะไรคะ
ปลาอะไรไม่รู้
เฮ้ยปลาหมึกอะหรือเปล่า เห็นไหมอะโอ้ยโอกาสโอ้ตัวมันเล็กมากเลยอะ
แต่มันมีมืออย่างเงี้ย
เห็นไหมเห็นไหม เป็นคล้ายๆพันธุ์สปีชีส์เดียวกับไอ้พวกปลาหมึกนั่นแหละเนี่ยตัวจริงๆเป็นอย่างนี้เนี่ย
เออ
เป็นอย่างเงี้ยนะมันตัวเล็กมากเลยนะ
แล้วปีกมันอย่างนี้ด้วยนะป้าปีกมันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยปีกมันอย่างเงี้ย
โอเคโอเค นี่เป่าปากนะมีควันเลยลองดูดิ มีป่ะ เห็นไหม มีไหมนี่ไงมี
ขอยืนตัก
เนี่ย มีอะไรคะเนี่ย
ไม่มีทางออกแล้วนะ
อ๋อที่ทางออกนะเอ้าแค่นี้เหรอฮะ เสียตังค์500 เยนไม่แค่นี้เหรอ เอาทางเข้าค่ะอันนี้แค่วอร์มอยู่โอ้โหเข้าไปเป็นไงฮะเป็นไงฮะโอ้โห
หนาวมะ
โอ้โหเฮ้ยก็ไม่มีเสื้ออะไรให้ใส่มั้งเหรอ
ไม่มี
ฮะเขาบอกจะได้ออกไปเร็วๆเปลืองที่ครับโอ้โหนี่เป็นไงฮะอุ้ยหมาจิ้งจอกอะ
เขาจำลอง
โอ้โห หมาจิ้งจอกหมาจิ้งจอก
แบบหิมะเกาะต้นไม้ใบไม้
อ๋อเป็นไงอากาศหนาวขนาดนี้จะเป็นยังไงใช่ไหมเฮ้ยเจ้าหมีอะห
มีค่ะ
มีขาวค่ะหมีขาวเจ้ากวางน้อยเหรอฮะ
กวาง
โอ้ don't touch anything นะคะเขาบอกอุ้ยมันคนจะอยู่ตรงนี้ได้ไงฮะเมื่อกี้
ใช่
โอ้โหนี่มัน-30อะฮะโอ้ยข้างในมีอะไรฮะเนี่ยโคมไฟฮะ มาม่ามันน้ำแข็งจริงๆหรือเปล่าอ่ะ
ไม่จริง
ไม่จริงเหรอโอ้นี่
อันนี้เป็น อีกลู
อีกลู
ที่แบบว่าเอ้ยแต่ตรงข้างล่าง
โอ้นี่แมวน้ำค่ะแมวน้ำอะไร
ก้อนนี้น่าจะน้ำแข็ง
อ๋อข้างล่างนี่น้ำแข็งจริงใช่ไหม
โอ้ยมันหนาวอ่ะ
หนาวมากเลยอะตรงนี้เป็นไงครับตรงนี้เป็นยังไง
หนาวกว่าเดิม
โอ้โหหนาวกว่าเดิมค่ะโอ้ยตรงนี้เป็นทุกอย่างเป็นน้ำแข็งหมดเลยนี่ซานตาคลอสอะซานตาคลอสอันนี้กวางเรนเดียร์นะมองเห็นเปล่าส่วนฝั่งนี้เป็นน้ำแข็งอันนี้ค่ะ โอ้ยนั่งได้ฮะโอ้ย โอ้ยกายเกตเป็นไงปากสั่นเหรอนั่งเร็วถ่ายรูปถ่ายรูปนี่นั่งตรงนี้คนหนึ่งนั่งตรงนี้คนหนึ่ง กายนั่งนี่ป้าป๊าถ่ายรูปให้เร็วๆ เหมือนโนมาหมูเลย <laughs> เย็นเนี่ยโอ้ยตรงนี้มีอะไรอะตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โห โอ้โหตรงนี้ก็มีเก้าอี้ฮะโอ้โห โอ้โหทุกอย่างเป็นอะไรน้ำแข็งหมดเลยนะคะเนี่ยโอ้โห โอ้โห อ๋อ หนาวหนาว เอาเสร็จแล้วเหรอ โอ้เสีย500 เยนแป๊บเดียวเองเฮ้ยแต่พูดถึงนะก็ดีกว่านั่งรถอะไรเมื่อกี้ นะโอเคได้พักหนาว <laughs> โอ้ย
เมื่อกี้เข้ามาแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวนะเลนเนี่ยนะ
ไอก็เลย
ไอขึ้นเลย โอ้ยโอ้ยลากันไปแบบ bye bye อย่างเงี้ยฮะ bye bye
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย